นี่หน่อที่สองพี่น้องมาพี่น้องสบายดีมื้อนี้บ่าววินสิพามาเอาหน่อไม้คือเก่ามื้อนี้มาเราเอาหน่อไม้ ไปต้มใส่บุญห่อข้าวพี่น้อง บุญนั่นข้าวสากบาทนี่มาเดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอาหน่องามๆไปต้มใส่ผ้าขาวพี่น้อง นี่หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไล <laughs> กำลังออก เดี๋ยวจะเอาหน่องามๆไปใส่ผ้าขาว มาพี่น้อง <coughs> นี่ปาดเอาเลยนะหน่อไม้งับเข้ามานี่ ไปต้ม ปาดเอาเลย กระโถ นี่แข็งแท้ ชมครับ นี่ <laughs> หน่อที่หนึ่งพี่น้องเอาไปต้มใส่ผ้าขาว <laughs> หน่อที่สองพี่น้อง เอาก้อนนี่ ชมครับ นี่หน่อที่สองพี่น้อง ได้แล้วหน่อไม้ในสวนพี่น้องง่ายๆเลยได้ไม่ได้ยากเลย อยากยำใดก็มาตัดเอาพี่น้องนี่ ในสวนหน่อไม้ไหล <laughs> คัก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  ตัดเอาง่ายๆ โอ้หลายคือกันได้หนิเห็นบ่ เบิ่ง โอ้ หลายคือกัน โอ้เฮ็ดหยัง เฮ็ด เอาเจ้าก่อนเอาหน่อนี่แหละนี่ ไปต้มมันจังแซ่บพี่น้อง นี่ นี่ เอาในก้อนนี่เลย พุดพร้อม มา คักเลยพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บๆเลยนี่ ตัดเอาง่ายๆต้มแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมากินน้ำบ่าววิน อืม โอ้ยขาวๆเลยพี่น้อง มาพี่น้อง นี่ โอ้โหดินโอบไว้พี่น้อง โอ้ยไผโทรมาเนาะนี่ <laughs> พอแล้วพี่น้องตัวต้มนี่หลายอยู่ ตัวต้มสิเอาไปต้ม แกงสิไปหาสิไปหาเกาะเอาเอาแหนงมันตัวแกง แต่อันนี้บ่าววินจะเอาไปต้มเด้อนี่ นี่ บ่าววินจะเอาไปต้มกินน่ะนี่ต้มกินกับแจ่วกับป่นพี่น้องเออแซ่บๆนะ